และวันนี้ก็ถือโอกาสเปิด อี พี หนึ่งกันที่นี่เลย ที่นี่ก็คือตลาดญี่ปุ่นทองหล่อนั่นเอง หรือว่าคนญี่ปุ่นนะเขาเรียกที่นี่ว่า Thonglor nihon ichiba นั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้เขาจะมีโชว์การแล่ปลาทูน่าตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้โห ได้ feel แบบญี่ปุ่นไหมล่ะ อร่อยมาก อุ้มอยากกินเนื้อตรงนี้แล้วก็อยากกินกุ้งกับหอยนางรมแล้วก็ปลาโซนนู้นต้องทำไงคะ
สั่งได้ที่เดียวค่ะ เดี๋ยวจัดการให้เลย
จำชื่อไว้ตามหาคุณอุด้งแล้วก็สั่งกับเขาได้เลย สวัสดีมิตรรักแฟนรายการทุกท่านนะคะ จากที่ อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมที่เราได้ทักทายกันว่าอุ้มกลับมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงไปญี่ปุ่นได้แบบไม่ค่อยสะดวกสบายนัก ในระหว่างรอเนี่ยอุ้มก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเราก็มาหาที่เที่ยวที่กินที่ช็อปให้มันได้ feel แบบญี่ปุ่นในบรรยากาศแบบที่อยู่ในไทยกันดีกว่า อุ้มก็อยากจะไปเห็นแบบบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นตลาดสดได้เห็นปลาสดๆได้เห็นของสดอะไรเงี้ยนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะที่เมืองไทยมีที่ไหนบ้าง นึกออกที่หนึ่งแล้วก็ไม่ไกลด้วย และวันนี้ก็ถือโอกาสเปิด อี พี หนึ่งกันที่นี่เลย ที่นี่ก็คือตลาดญี่ปุ่นทองหล่อนั่นเอง หรือว่าคนญี่ปุ่นนะเขาเรียกที่นี่ว่า Thonglor nihon ichiba นั่นเองค่ะ ไปตั้งต้นที่นี่เลยซอยทองหล่อ สิบสาม แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้แต่หลบรถหน่อยนะ อาจจะเยอะหน่อยตรงนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บเป็นเวิ้งขวามือที่ดูแบบว่ามีความเป็นญี่ปุ่นหลุดออกมาจากบนถนนเส้นนี้ ตอนนี้อุ้มมาแต่เช้า เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้จะมีปลาสดๆมาสำหรับใครที่เคยมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ้มจะพามาอัปเดตให้ดูว่าเขามีอะไรมาใหม่มีอะไรมาขายบ้าง ส่วนใครที่ไม่เคยมา หรือว่าอยากมารู้จักแต่ว่ายังไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยข้างใน โอ้โห feel มันได้ feel มันได้ เพราะว่าเข้ามาแล้วแบบเห็นถึงปลาสดๆ กุ้งหอยอาหารสดอยู่ตรงนี้ การจัดเรียงวางเหมือนตลาดที่ญี่ปุ่นเลย พื้นหรือว่าแบบเนี่ยรางน้ำที่เขาใช้อะไรเงี้ยคือเหมือน feel ญี่ปุ่นมาก ก็จะเห็นคนเขามาเลือกซื้อกันเพราะอันนี้ช่วงเช้าไงก็จะมีคนมาซื้อเยอะหน่อย คือมันจะได้ feel แบบบรรยากาศญี่ปุ่นจริงๆเพราะว่ามันมีคนญี่ปุ่นมาซื้อไงอันเนี้ยคือเป็น feel ที่แบบเออชอบมากเลยอะที่เนี่ยเขาก็จะมีลูกค้าประมาณสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือคนที่เขาทำร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยอ่ะเขาก็จะมาซื้อเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นแหล่ง community ของเขาแหละที่จะมาซื้อของสดที่บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็กลุ่มลูกค้ากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนที่เขาเป็นบุคคลทั่วไปแล้วก็ซื้อกลับบ้านนั่นเองแล้วคือที่สำคัญเขาเขียนด้วยนะว่าปลาเนี่ยมาจากที่ไหน อย่างอันเนี้ยมาจากจังหวัดคาโกชิมะเลย แล้วก็คือมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาวันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหก ก็คือมาวันนี้ปลาตัวนี้เชื่อได้ว่าเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วน่าจะอยู่ญี่ปุ่น แล้วเขาบินมาเลยนั่งจะเป็นอะไรมานะจ๊ะ เมื่อกี้ตอนเช้าก็จะมีความวุ่นวายของคนที่เข้ามาซื้ออ่ะตอนนี้เริ่มโล่งแล้วเดี๋ยวอุ้มพาเพื่อนๆมาดูกันว่าเขามีปลาอะไรกันบ้างโอ้อย่างอันนี้มีปลาโออันนี้ปลาคาซึโอะนี่เขาขายหนึ่งร้อยกรัมเก้าสิบบาทอ๋อ อันนี้คือแบบตาปลาสดแบบอย่างกับลูกแก้วอ่ะโอ้ดูอืมอันนี้มาจากชิซุโอกะชินไม่ได้นะอันนี้หอยนางรมของฮอกไกโดตัวละแปดสิบห้าบาทเอ้ยราคาใช้ได้นะเพราะว่าเวลาเราไปกินหอยนางรมแบบตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปของเราก็เออตัวเราก็เป็นร้อยแล้วนะอันนี้คือราคาดีเลยแล้วมาสดๆก็คือเนี่ยเห็นเขาเขามีสองราคานะมันมีราคาธรรมดากับเหมือนจะเป็นราคา member ไม่ทราบว่าถ้าราคา member นี่เขาคิดยังไงอะคะต้องทำยังไงถึงได้เป็น member
อ่าขั้นตอนการเป็น member นะครับคือจะมีการสมัครสมาชิก สองร้อย บาทนะครับ จะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในประเภทสินค้าประเภทของสด แล้วก็ถ้าสมมติปีสมาชิกกับ Japan Airlines ที่สมัครสะสม mileage
อ่า
ก็สะสม mileage ได้ด้วยเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ
โอ้โห
member เท่านั้น
โอ้โหงั้นตอนนี้บินไม่ได้กินปลาสะสมแต้มไปก่อน <laughs> ดีดีมากเลิศมาก <laughs> โอ้โห
伊達マグロね。
โอ้มากุโระโอ้โหโอกี้ไซส์ですね
ろくじゅういってんろく。
โอ้หกสิบเอ็ดจุดหกกรัม
キロ。
กิโล อันนี้คือคุณเอนโดนั่นเองคุณเอนโดก็คือจะเป็นผู้ดูแลก็คือใหญ่สุดในเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดมาเจอคุณเอนโดนี่ทักทายได้เลยเอนโดซัง
はい。
เคียวอะโคเร
そう。
โชเดสฮะ
これから切ります。
อ๋อก็คือวันนี้เขาจะมีโชว์การแล่ปลาทูน่าตัวใหญ่ตัวนี้ ที่นี่โอ้โหได้ feel แบบญี่ปุ่นไหมล่ะ จากที่ได้สอบถามเขานะก็คือปลาพวกนี้จะเป็นปลาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเขาก็มีจองเอาไว้แล้วว่าเขาอยากได้ส่วนไหนส่วนไหนกันอ่ะตอนเช้าเนี่ยก็จะได้เวลาตัดแบ่งส่วนหนึ่งคนที่จองไว้แล้วก็จะได้ไปแล้วก็ส่วนที่เหลือเขาก็จะเอามาวางขายให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยแต่ดูแล้วโอ้โห แบบดูแบบ อยากจะจิ้มกินเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนักนะเนี่ย เฮ้ยตอนแรกนึกว่าเบาเพราะว่านึกว่าหัวปลาหนักมากไปญี่ปุ่นก็หลายครั้งนะไปดูโชว์ก็หลายหนไม่เคยยกหัวปลาเลยค่ะงั้นวันนี้อุ้มขอลาไปก่อนเอาไปต้มดีกว่า โอ้โห เฉดสีคือดีมาก ไล่สีสวยมาก อ๋อชิมได้ <laughs> เหมือนเขาจะได้ยินแบบว่าอุ้มหิวอะเมื่อกี้อิตาดากิวะ อันนี้ชิวโทโร่อืมอันนี้บอกกันอีกที คนแรกชื่อคุณมิซาโตะ <laughs> ก็จะเป็นคนแรกของที่นี่ เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ แล่ปลาเก่งมากนะจ๊ะ ดู โอ้โห อันนี้ชิวโทโร่นะ ขอลองชิม อ่ะ ให้ดูก่อน ที่บอกว่าเฉดสีไล่สวยมากเห็นไหม ชมพูแล้วก็ไปแดงและเลือเลย อร่อยมาก นี่อยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่ทองหล่อดูสีสดแบบบินตรงอ่ะ อ่ะ เพิ่มรสชาติ
Okay.
อือหือยิ่งกินยิ่งคิดถึงญี่ปุ่น <laughs> ตายแล้ว มิซาโตะซังโดโกคาระ เดสกะ
静岡の浜松。
อ๋อ เขามาจากชิโซโอกะ แล้วก็เขามาจากฮามามาสึก็คือติดทะเลเลยอ่ะ อ๋อ ติดทะเลมีน้ำ ประทับใจมาก อร่อยมาก ขอถ่ายรูปหน่อย ชาชินอิโชนิเดสกะ โอ้ ตอนนี้คือไม่ใช่ลูกค้ากิตติมศักดิ์แล้วนะ เขาจะให้อุ้มเป็นพนักงานที่นี่แล้ว เสร็จจากของที่เป็นของ freeze ตอนนี้เรามาดูซูเปอร์กันบ้าง โซนที่เป็นโซนซูเปอร์ คือถ้าใครอะไปญี่ปุ่นแล้วชอบเดินตลาด หรือว่าชอบเดินซูเปอร์มาร์เก็ต convenience store ญี่ปุ่นอะก็จะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับของพวกนี้มาก ยิ่งอันนี้นะ เขาเป็นข้าวนิงาตะโคชิฮิการิ ตัวจี๊ดของข้าวญี่ปุ่นเลย แล้วก็อันนี้น้ำแอปเปิลนี่คือมาจากอาโอโมริเลยนะ Made in อาโอโมริเห็นไหม คือพวกเนี้ยจะเป็นตัวช่วยชั้นดีในการทำอาหารของเราในครัวของเราให้ได้ feel ญี่ปุ่นมาก อุ้มว่า เออมาหาซื้อที่นี่นี่ความอร่อยนี่มีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โห ดู ดูเขาเขียนส่งต่อความอร่อยของเนื้อวากิวไปทั่วโลก พี่ยินดีรับแบบเต็มใจมากๆ โซนนี้เป็นโซนของคนรักเนื้อ เนี่ยมุมนี้ทั้งหมดเลย มีเรียงยาวไปเลยก็จะเป็นเนื้อวากิวจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ขอดูสักถาดนี่เนื้อโกเบสันนอกแผ่นนี้ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แต่เขามีหลายราคานะ สองพัน กว่าก็มี สามพัน กว่าก็มี อุ้มมือดีมาก <laughs> หยิบแพงสุดในตู้เลย ข้อดีนะของตลาดญี่ปุ่นในไทยก็คือเขามีเขียนภาษาไทยกำกับเอาไว้ให้เราเข้าใจแบบง่ายๆ แล้วก็เข้าใจแบบถูกต้อง ยกตัวอย่างวากิวหน้าท้องยากินิกุหรือเนี่ยเป็นส่วนสันแหลมตรงนี้อ่ะสี่ร้อยหกสิบ กว่าบาท ลายสวยอยู่นะ ส่วนอันนี้ สไลด์บางจะเอาไปทำชาบูชาบูก็ได้ หรือจะเอาไปทำข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นก็ได้ แต่ถ้ายังไม่สะใจ <laughs> รับเนื้อแบบแผ่นเขียงแบบนี้สักแผ่นไหม อันนี้เป็นแบบสเต็กโอ้ยลายดีมาก สวยมาก ที่เนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเอาอันไหน เอาอันนี้ไปทำสเต็กให้เขาทำให้ เอาตรงนู้นเอามาทำเป็นปิ้งย่างให้เขาย่างให้ได้เลย แล้วก็เราขึ้นไปกินชั้นสองได้อ๋อพอดีมันมีตรงนี้ เอาสันนอกดีกว่า รบกวนได้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณอูด้งแนะนำเลยดีกว่า เพราะว่ามาที่นี่แล้วอยากทานเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง สมมติว่าอุ้มมาเลือกซื้อเนื้อ บอกให้ทำได้เลยตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วโซนของสดนี่คือยังไงบ้างคะ
เหมือนกันทุกโซนค่ะอยากได้ตัวไหนชี้ได้เลยจะให้แลกเป็นอะไรให้แลกเป็นสเต็กหรือว่าจะให้แลกเป็นซาชิมิก็ได้
อืม
แล้วก็นำของไปชำระเงินแล้วก็นำมาให้ย่างทีหลัง
งั้นอุ้มอยากกินเนื้อตรงนี้ แล้วก็อยากกินกุ้งกับหอยนางรมแล้วก็ปลาโซนนู้นต้องทำไงคะ
สั่งได้ที่เดียวค่ะเดี๋ยวจัดการให้เลย
จำชื่อไว้ ตามหาคุณอูด้งแล้วก็สั่งกับเขาได้เลย บรรยากาศมันได้อยู่นะ มาเดินตลาดนะ สักประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างนี้นะ แล้วก็มาสั่งซื้อของกินแบบนี้ขึ้นมากินที่ชั้นสอง โอ้โหว่าจริงๆนี่มันได้ feel มากๆเลยเนี่ยพอมาถึงเราก็ลำบากอุ้มอีกแล้ว ต้องมาลองชิมให้ดูอีกว่ามันเป็นยังไง เริ่มจากเนื้อก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน เนื้อวากิว เอ สี่ ย่างสดๆ อือหือชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำในปากมาก กุ้งบ้าง ขอใช้มือนะ เพราะว่ากินคนเดียวตรงนี้ไม่มีใคร สดๆ ถอดหางง่ายหัวง่ายแบบนี้ ไอ้ยะ จุ่มช้อนนิดนึง อือหือ หวานมาก หอย หอยจากอิวาเตะ หน้าตาดีไหมเรียวยาวอวบอิ่ม ที่เนี่ย น่ารักกว่าตลาดที่ญี่ปุ่นนิดนึง มีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายด้วยอือหือ ขอบคุณที่นั่งเครื่องมา อย่างสุดท้ายเมื่อเช้าที่คุณมิซาโตะเขาเป็นคนแล่ มันจะมาอยู่ในแพ็คดีๆ น่ารักน่ารักแบบเนี้ย แล้วก็ขายที่ตู้ ใครมาไม่ทันเขาแล่ตอนเช้า ก็จะมีของที่แล่สดๆจากเมื่อเช้าเนี่ยวางอยู่ตรงนี้ เราสามารถซื้อแล้วก็กินได้รสชาติเดียวกันแบบพี่อุ้มมาตอนเช้าแบบนี้เลยดีมาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ใครอยากจะซื้อของสด ใครอยากจะซื้อของไปทำที่บ้าน หรือใครอยากจะซื้อแล้วกินกับแบบนี้แบบอุ้มเนี่ย ก็สามารถทำได้หมดเลย แนะนำนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะ เข้าไปดู Facebook ของเขาก่อน เขาจะมีตารางบอกเลยว่าวันไหนปลาเข้าบ้าง เดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ที่นี่นอกจากคุ้มแล้วก็ครบทุกอย่างมาทีเดียวได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งช็อปได้ทั้งกินครบหมดทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้อุ้มไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยที่ได้ feel ญี่ปุ่นแบบนี้อีกเนี่ย ก็สามารถมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook ของ Majidejapan หรือว่าเข้าไปในช่อง YouTube JapanX ที วี Official ได้เลยค่ะ ติดต่อกันผ่าน สอง ช่องทางนี้นะ ส่วนคลิปต่อไป อี พี ที่สอง อุ้มจะพาเพื่อนๆไปกินเที่ยวช็อปที่ไหนในเมืองไทยและได้ feel ญี่ปุ่นอีกก็เดี๋ยวคอยติดตามกันได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปกินแบบจริงจังก่อนแล้ว bye bye เอาปลาอีกสักอันสิ อืม